เอ๊ะมัน20 บาทนี่มันเป็นทิปสำหรับลิเกผมค่าอาหารลิเกเขานะครับคุณลุง
ไม่มีเอาไว้ค่ารถกลับบ้านกู20มาเลย
จะเอาตังทอนจริงๆเหรอ
เอาสิ
นี่มีหลายคนแล้วนะที่เอาตังทอนเนี่ยรู้ไหมว่าไอ้คนคนนั้นน่ะลูกเมียมันจะมีผัวใหม่บ้านมันจะถูกไฟไหม้น้ำประปาก็ไม่ไหลลูกมันไปโรงเรียนก็ไม่ทันถึงไปทันครูก็ไม่ให้เข้าโรงเรียนตายไปจะตกนรกหมกไหม
โอ้โห เดี๋ ยวพอเหอะไอ้แค่สตังค์ถอนมันถึงกับล่มจมขนาดนั้นเชียววะ
วันนี้ลิเกโย่งเชิญยิ้มภูมิใจเสนอในจ๋า อ้าวเฮ้โอ้โห โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โหไปไหนมาครับคุณลุง
ก็จะมาที่นี่แหละ ได้ยินเสียงระนาดนอนไม่หลับ
อ๋อได้ยินเสียงระนาดแล้วนอนไม่หลับ
ครับ
แสดงว่าชอบของไทยๆเหมือนกัน
ชอบของไทยๆครับชอบระนาดจะทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ชอบระนาดเหรอฮะ อ๋อกำลังจะเล่นลิเกครับ
โอ้ยชอบดูลิเกเลย
เอาคุณลุงชอบดูลิเกเหมือนกันน่ะ
ขอดูด้วย
เอาขอดูด้วยขอดูเฉยๆไม่ได้คุณลุง
ยังไง
เอามันต้องเสียตังค์
ลิเกต้องเสียตังค์ด้วยเหรอ
เอามาดูลิเกต้องเสียตังค์สิครับ
เสีย
ลิเกเราลงทุนมากนะฮะโอ้โหมโหฬารตะการตาไม่ว่าจะเป็นฉากไฟแสงสีเฉพาะเครื่องแต่งตัวของพระเอกนี่ชุดละ 3-4 หมื่น
โอ้น่าดูเว้ย
ถ้า ดูได้ทั้งตัวเลย
ขอดูด้วยดูด้วย
ถ้าจะดูไม่ว่าคิดราคา
80อ่ะ
80 บาทสำหรับลุงเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ได้เลยดูลิเก80 บาทคุ้ม เอาไป
ขอบคุณครับ ที่เหลือไม่ต้องทอนนะฮะติป
เฮ้ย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  ดูลิเกมีติ๊บด้วยอ่ะ
เอ้าลิเกคณะผมใครมาดูก็ต้องเสียติปด้วย
ไม่ตรงไม่ติ๊บมึงถอนกูมาเลย20
เอ๊ะมัน20 บาทนี่มันเป็นทิปสำหรับลิเกผมค่าอาหารลิเกเขานะครับคุณลุง
ไม่มีเอาไว้ค่ารถกลับบ้านกู20มาเลย
จะเอาตังทอนจริงๆเหรอ
เอาสิ
นี่มีหลายคนแล้วนะที่เอาตังทอนเนี่ยรู้ไหมว่าไอ้คนคนนั้นน่ะลูกเมียมันจะมีผัวใหม่บ้านมันจะถูกไฟไหม้น้ำประปาก็ไม่ไหลลูกมันไปโรงเรียนก็ไม่ทันถึงไปทันครูก็ไม่ให้เข้าโรงเรียนตายไปจะตกนรกหมกไหม
โอ้โห เดี๋ ยว พอเหอะไอ้แค่สตังค์ถอนมันถึงกับล่มจมขนาดนั้นเชียววะ มึงไม่ต้องมาแช่งเลยเอามาเลย
เอาจริงเหรอ
20 บาท
20 บาทนะ
20 บาท
เมื่อกี้ให้มาสัก100
เมื่อกี้แบงค์ร้อย
ค่าดู80ทอน20โอ้
ตอน20
ไม่กลัวตกนรกเหรอ
กลัวก็
ใจเย็น ได้ทอนก็ได้แหมน่ารำคาญเอาไปเลยอ่ะ1 2 3
20
4 5 6 7 8 9 10อ่ะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะครบ โอเค
มึงจะมาครบยังไงมันมีเหรียญ10แค่10 บาทนะเนี่ย
เอ้ลุงนี่งงอะไรนักหนาเนี่ยก็ทอน20 บาทก็ถูกแล้ว
มึงก็ต้องถอนกู20 บาทเนี่ยมึงถอน10 บาทเองเนี่ยไอ้ทิศ
10 บาทตรงไหนละเอางงอีกแล้วเอามาใหม่มาทอนให้ดูใหม่
ไม่งงอ่ะกูไม่งงอ่ะ
ค่าดู80ให้แบงค์ร้อยมาทอน20 อ่ะ20อ่ะเอานะดูชัดๆนะ1
20 อ่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะ
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
เอาเกิน โอ้โหไอ้แค่เงิน10 บาทนี่จะมาโกงอีกเหรอ อยากจะดูลิเกก็ให้ดูแล้วเงิน10 บาททอนเกินยังจะเอาอีกอ่ะอ้าวคนที่เอาเงินเกินไปเนี่ยรู้ไหมตายไปมันจะตกนรกหมกไหมจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเจ็ดชั่วโคตร
โอ้โห เอาไปเถอะเอาไปเถอะขอโทษขอโทษ ทีนี้กูไม่เอาของมึงแล้ว
<laughs> อย่าเอานะทีหลังอ่ะ
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆ ให้ท่านได้ดูกันครับ